เครื่องเทศที่ใส่ไปนะครับ ก็กระเทียมพริกไทยปกติเลยนะครับผม ก็น้ำมันหอยอะไรเหมือนเดิมแล้วแต่เรานะครับ นี่ไก่ไซส์ 1.9 มาก็กระเทียมพริกไทยไว้นะเนี่ยแล้วเดี๋ยว เราก็เอาไปหมักเลยเอาไปเสียบเลยไหม เอาไปเสียบเลย นี่เราก็ ขุดหลุมฝังขวดไปให้มันต่ำไปวะ
ต่ำไป
ต่ำไปนะ เดี๋ยวดึงเอาขึ้นมาดีกว่า ก็เดี๋ยวเราหาจานหาถาดมาลองดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามันจะต่ำไปนะ ไก่ไส้ใหญ่ด้วยนะครับ นี่เราจัดจานลงไปแล้วนะ เดี๋ยวครอบเลย เดี๋ยวเราไป เอาฟางครอบกัน นี่เราก็รอแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันระอุอะ ไม่ต้องใส่ทีอะ นี่เราก็นั่งรอดูไป ตอนนี้เราใส่ไปรอบที่2แล้ว ว่าจะใส่สัก4รอบนะครับ สุม4รอบ พอไฟมอดแล้วเราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ เพื่อให้มันระอุต่อไปนะ เราต้องใจเย็นๆนะครับ นะ เราเคยทำมาแล้วนะ แล้วก็ผิดพลาดหลายครั้ง ครั้งนี้เราจะไม่พลาดนะครับ นี่รอบที่3แล้วนะครับ รอบที่4แล้ว รอบที่4แล้ว รอบสุดท้ายเรา เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เราก็มาเคลียร์ดูนะว่าผลออกมาจะเป็นยังไง
ไม่
มีไหม้กับไม่สุก เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกัน
ไม่เกลียดล่มเลยนะ
<laughs>
ร้อนเลย
ร้อนดิ เอาฟางเนี่ย ใช้ฟางจับ ไปดูกันนะ ผลสุดท้ายจะเป็นยังไง อืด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 โอ้โห ได้อยู่นะ หนังไหม้นิดหน่อย ไม่เป็นไร กินได้ สุกแล้ว นะเปิดดูหน่อย
แต่หอมอยู่นะ
โอเค
นี่ต้องอย่างนี้มันถึงจะดูไม่ไหม้หายข้างหลังมันไหม้แน่
เฮ้ยเนี่ยได้อยู่
นึงไหน
ได้อยู่ได้อยู่ ไป หั่น นี่คือไก่ที่เรา เอามาทอนแล้วนะครับเอามาหั่นแล้ว ก็มีตรงแถวๆกระดูกนะเหมือนไม่ค่อยสุกมากเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะ ไก่ เพิ่งแช่ฟิตมานะครับแล้วก็มาย่างเลย มันก็เลยจะเย็นอยู่ข้างในอยู่ ก็ประมาณนี้ครับลองไปทำกันได้